น้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มจะมีอย่างเดียวนะพี่แบบเดียวเนาะ
กินน้ำจิ้มไก่
อ๋อจะมีน้ำจิ้มหวานด้วย
แต่ตอนเด็กๆ
ครับผมสำหรับเด็กๆนะครับผมหยิบ เองได้เลยนะครับบุฟเฟ่ผัก เข้มข้นเข้มข้นครับผม ไม้เท่ากันนะแต่ว่าลูกชิ้นใหญ่นะครับนี่ครับ
10 บาทตั้ง10 บาทตั้งเดิม
ครับนี่นะครับน้ำจิ้มเนาะใครอยู่ต่างจังหวัดสามารถ โทรสั่งซื้อได้นะครับเบอร์โทรร้านนะครับ 081 746 3400 นะครับ สวัสดีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดินริมกว๊านพะเยานะฮะก็อยู่ที่ร้าน หนึ่งเบทาโกนะครับก็เป็น ลูกชิ้นนึ่งนะฮะน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ วัน ศุกร์วันเสาร์นะครับถนนคนเดินกว๊านพะเยานะครับ นี่นะครับร้านเด็ดเลยนะครับร้านนี้สวัสดีพี่หนึ่งครับผมโอ้โหคิดถึงมากพี่เป็นไงบ้างครับสบายดี นี่นะเป็นร้านลูกชิ้นนึ่งขวัญใจ ถนนคนเดินพะเยานะครับน้ำจิ้ม
เจ้าประจำ
ที่เด็ดเลยนะครับ น้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ครับผมมีแบบเป็นขวดขายด้วยนะฮะนี่ขอดูหน่อยครับพี่ อันนี้คือพี่มีส่งต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่นะครับน้ำจิ้มเนาะใครอยู่ต่างจังหวัดสามารถ โทรสั่งซื้อได้นะครับเบอร์โทรร้านนะครับ 081 746 3400 นะครับพี่หนึ่งนะครับคนละกี่บาทนะครับพี่40 บาทนะครับ ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ลูกชิ้นทางร้านพี่หนึ่งนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับพี่
ตรงนี้นี่หมู
อันนี้เป็นหมู
เนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อนะฮะ
นี่ลมควัน
อันนี้เป็นลมควันนะฮะ ครับผม
กรอบเกลือโฟ
ครับ
เป็นชิดก็นม
ครับอันนี้เป็นอะไรนะ
ชิดครับผม
ชีสจัมโบ้นะครับ
อันนี้กินวานิลา
อันนี้วานิลา
เต้าหู้
นี่น้ำเต้าหู้ ครับผม
ลูก
ลูกชิ้นปลานะครับ
นี่หนังกรอบ
โอ้หนังกรอบโอ้โหมีหลายอย่างเลยนะครับ
อันนี้หมูวุ้นเส้น
หมูวุ้นเส้น
ชีสกินวานิลา
ครับผม
หมูยอ
หมูยอนะฮะ
เต้าหู้ปลา
ครับผม
กินเลี้ยงกินไส้ตรงกลาง
ครับครับอันนี้จะมีไส้อยู่ตรงกลางเนาะคือเขาเรียกอะไรนะ
ชีสนมชีสนม
ครับครับ นี่นะครับแล้วก็
ยักษ์ปู
จอปูแล้วก็โอ้โหบุฟเฟ่ผักนะครับลูกค้าหยิบเองได้เลยนะครับ <laughs> หยิบเองได้เลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือสุกแล้วพี่เขาเอาขึ้นมาอุ่นนะครับก็จะไปนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปลอดภัยได้เลย
ครับผมก็เป็น เบทาโกอย่างดีเลยเนาะ ครับผมนี่ครับบุฟเฟ่ผักนะครับ ขายดีมากนะครับร้านนี้ ใครที่มาเดินถนนคนเดินกว๊านพะเยานี่คือห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับนี่ ก็ยังขายไม้ละ10 บาท เท่าเดิมนะพี่เนาะ
ราคาดั้งเดิม
ราคาดั้งเดิม
หรือแม้ของแพงก็ขายราคาเดิม
ครับผมถึงแม้ราคา ของจะแพงขึ้นก็ยังขายราคาเดิมอยู่เนาะครับผม เราอยู่ได้ก็ลูกค้าอยู่ได้เนาะ
ราคาย่อมเยาเนาะ
ครับผม
ราคาถูกด้วย ราคาถูก
น้องลาดไปเลยค่ะลูก
แล้วก็ประหยัดเงินด้วย
ครับผม
ราคาถูกมากเลย10 บาทได้ทุกใบเลย
มี หลายอย่างเลยนะครับ น่าจะมีประมาณโอ้โหเป็น10 อย่างเลยนะฮะ
อย่างเทียบกับอย่าง
เนี่ยไป
นี่ครับลูกค้ามาถึงหยิบได้เลยนะครับถ้าเป็นไม้ใหญ่นี่ก็10 บาทใช่ไหมครับพี่ลูกใหญ่นะโอ้โห ครับผม
กินทุกไม้ ปลอดภัยทุกไม้
ครับผม
นึ่งจะได้ปุ๊บมาตรงนี้เลย
นี่ครับอันนี้คือก่อนที่จะเอามาวางตรงนี้พี่คือ
นึ่งก่อน
จะเอามานึ่งตรงนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูได้ไหมครับพี่ นี่นะครับพี่เขาจะเอามานึ่งตรงนี้ก่อนนะครับ เอาวันนี้หมดไป กี่ซึ้งแล้วครับวันนี้ <laughs> หลายแล้วนะ หลายไม้แล้วนะ
หมดหลายยกละหมดหลายสาย
หมดไป
ตีห้าตีห้าตีห้าหนึ่ง
ครับผม นี่ครับน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มจะมีอย่างเดียวนะพี่แบบเดียวเนาะ
กินน้ำจิ้มไก่
อ๋อจะมีน้ำจิ้มหวานด้วย
สำหรับเด็กๆ
ครับผมสำหรับเด็กๆ
แอนตี้พุททำเอง
ครับ
ทำเองครับ
ถ้าเป็นซีฟู้ดนี่คือพี่ทำเองนะครับ
ปลอดภัยครับคือปลอดภัยที่สุด จะถึงมันคือที่เดียวหรอ
ครับขายดีมากครับตอนนี้ลูกค้าเข้าตลอดนะครับ นี่ครับ เติมตลอดนะครับ กี่ไม้ครับวันนี้
มีหลายไม้
<laughs> น่าเป็นทวน ลูกค้าหยิบเองได้เลยนะครับ
นั่นน้ำจิ้มครับ เอาผักไปครับผมผัก ครับหยิบเองบริการเองนะครับ
บริการหยิบเองได้เลยนะครับ
หยิบเองบริการเอง
ไม้ละ10 บาท10 บาทนะขายดีมาก
ถึงแม้ราคาแพงแล้วก็ขายราคาเดิมๆราคาเดิม
ครับผม
ราคาเดิมๆมันไม่ขึ้นราคาเดิมๆ
ไม่คิดขึ้นราคานะพี่เนาะ ครับ
ราคาถูก
ขายถูก
ราคาถูก
ขายถูกเหมือนโกรธคนซื้อหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม <laughs>
<laughs>
อันนี้เขาเชิญครับ โอ้ บริการเองผักบริการเอง
ผักบริการเองนะครับถ้าลูกค้าไม่ราดก็น้ำจิ้ม
ครับผม
ซีฟู้ดพี่ก็จะใส่ถุงแยกให้ด้วยนะครับ
ค่าถุงแยก
ครับ
ขอบคุณครับผมอันนี้ร้านจิ้มข้าวลูก หันครับ ราคาถูกที่สุดแล้วเนาะ
ครับผม
ราคาถูกสุด อิ่มด้วยมีตั้ง 10 ครับผมถูกต้อง
2-3ไม้นี่ก็อิ่มแล้วพี่เนาะ
แกนเนี่ยสามไม้ก็อิ่มแล้ว
ครับนี่ครับผมตัวทีเด็ดเลยนะครับน้ำจิ้มทางร้านทำเองนะครับ
ครับผมทำเอง
มีแบบเป็นขวดขายด้วยนะครับก็มีลูกค้าต่างจังหวัดก็โทรมา
ครับผม โทรมาเรื่อยๆ
สั่งไปกินเยอะอยู่นะครับ
มาเรื่อยๆ ครับเยอะ ครับผม แล้วน้ำจิ้มครับผม
พี่หนึ่งนะครับ
ราดน้ำจิ้มหั่นครับ
พ่อค้าก็มารยาทดีนะฮะ
นี่หั่นครับผม หั่น มีการหั่นให้ด้วย
ครับ <laughs> ต้องถามลูกค้าก่อนใช่ไหมครับว่าลูกค้าจะเอาแบบหั่นไม่หั่น
ครับ ครับ เอาเยอะมาเยอะน้ำจิ้ม อะไรมาละ10 บาท40 บาทครับผม มีไส้ขวาให้เรื่องให้มุมนะครับ
เดี๋ยวนี้คือไม่ต้องรับตังค์สดเนาะ
ครับผมเรียก
โอนผ่านบัญชีนี่คือสะดวกในการจ่ายมากนะครับ
โอนภาษีเลยพร้อมเพย์เลยครับผม ปลอดภัยทั้งคนซื้อคนขาย
ปลอดภัยทั้งคนซื้อและคนขายนะครับ
ครับผม คนกินด้วย <laughs> ปลอดภัยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพกตังค์นะ
ครับผม
พกตังค์ สบายด้วย ขอบคุณครับ โอ้ นี่มาใหม่มาใหม่มาใหม่ ตัวนี้มาใหม่ครับ
อันนี้มาใหม่เป็นอะไรครับพี่
เวียนากับวุ้นเส้นมาใหม่สินค้าตัวใหม่
ครับ นี่ฮะโอ้ไม้ใหญ่มากครับ
สินค้าตัวใหม่มีสองอย่าง ราดน้ำจิ้มครับลูก ราดน้ำจิ้มครับ หั่นไหมครับ ตอนนั้นนี่วันพรุ่งนี้ตัวใหม่
ครับ มาใหม่เลยใช่ไหมครับพี่
มาใหม่เรื่อยๆอยู่30 บาทครับผม ร้านหั่นเออร้านน้ำจิ้มแรงลูกเนาะ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็เติมกัน
ครับ
ไม่หยุดเลยนะครับ นี่นะลูกค้ามาถึงหยิบได้เลยนะครับไม้ละ10 บาท10บาท
เชิญครับ
พี่หนึ่งบอก ถึงแม้จะขายดีของ
โอ้
ราคาจะแพงขึ้นก็ไม่ขึ้นราคา
ครับผม ขอบคุณครับ ได้ละไป ร้านจิ้มครับลูกหั่นครับ
อันนี้น้องหั่นก็ลูก
เชิญครับผม
เราเอาน้ำจิ้มล่ะ
นี่ครับน้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้มเหรอ
ลูกค้านะครับผมหยิบ เองได้เลยนะครับบุฟเฟ่ผัก
วันนี้แมงวัน มาจากไหนไม่รู้ทุกวันไม่มีเลย
ขอบคุณครับ เชิญครับหยิบเองครับผมหยิบเอง
ครับลูกค้าหยิบเองได้เลยครับ
<laughs> นี่หั่น
อันนี้หั่นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับลูก หั่น 50 บาทครับผม
เอาของน้องลาดเลยบ่
ขอบคุณครับผม
จ้า
เข้มข้นเข้มข้นครับผม
ที่
ใช่
จ้า
โอเคนะครับพี่หนึ่งครับขายดีมากครับพี่หนึ่ง
โอ้ยร้อนไม่ร้อนค่ะ ได้แล้ว ขอบคุณ รับพักก็ได้เลย โรตีเลย น้องได้หรือยัง
น้องครับเต็มที่เลยครับ ตักเต็มที่เลยครับ <laughs> บุฟเฟ่ผัก
ครับ หอยเอาน้ำส้ม2 ขวด คุณยายก็ได้2 ขวด
อันนี้นะ แรกก็แยกเจ้าแยกเหรอ
คือให้พี่เขา ให้พี่เขา แล้วจิ้มครับ หันมาครับ
อืม
ครับ แล้วครับผมนับจิบอะไร นะครับน้ำส้ม
โอ้ <laughs> ขอบคุณครับ พี่หนึ่งผักหมดแล้วครับพี่
ครับผมผักหมด
เติมผักหน่อยนะครับ <laughs> โอ้โหครับผมบุฟเฟ่ผักจริงครับ
ครับผม
นี่นะครับโอ้โหลูกค้า เยอะมากครับ
นั่งมันก็ฮอดไหมฮอดข้าง
หนึ่งเบทาโกนะฮะ คำโตๆจากเบทาโกนะครับนี่น้ำจิ้มโดนใจนะครับ เมื่อกี้ผมแอบเห็นพี่เขาเอาขึ้นมาแล้วนะครับนี่ อยู่ด้านล่าง
ใช่ที่พักเลยครับผม <laughs> ใช่ที่พักครับผม
เจ้าบาทลูก ขอบคุณค่ะ
หนึ่งกี่ไม้ก็ ไม่ทันขายเนาะ
ครับ
ลูกค้าเยอะ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับผมน้ำจิ้ม รสเด็ดนะครับซีฟู้ดก็ขายแบบเป็นขวดขวดละ40 บาทก็ฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์โทรก็ตาม
ขายถูก 08
ใต้คลิปเลยนะครับ
0817 0817463400
ครับผมส่งฟรีใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ส่งฟรีเนาะ <laughs> โอเคครับ นี่ก็เป็นร้าน ลูกชิ้นนึ่งเนาะที่ถนนคนเดินริมกว๊านพะเยาก็เป็นขวัญใจคนเดิน ที่กว๊านพะเยาเลยนะครับร้านนี้ก็
วันนัก
เด็ดมากครับก็
10 บาทเลยครับผม
รีบแวะมาหนุนนะครับลูกค้าเข้าไม่ขาดเลยนะครับ
วันหลายวัน ขนาดร้อนๆแมงวันนั่นบอกว่าเลยเนาะโอ้ ครับผม
ถ้าเป็นตัวนี้คือเป็นเบทาโกหมดทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพี่
นะ ครับผมครับผม ค้ากันบ้างค้ากันบ้างเปเทลโกนบ้างอะไรอะไรบ้างอะไรลงแต่สินค้าเกรดเอหมดสินค้าเกรดเอหมด
ก็ค่ากันเนาะ ครับ ครับผมสินค้าเกรด A เลยนะฮะ
ครับ ก่อนจะซื้อมาก็ชิมก่อนว่าอร่อยนะ
ครับอ๋อคือเรา
ซื้อมาแล้วชิมก่อน
ชิมดูก่อนว่ามันอร่อยไหมถ้าอร่อยเราก็ค่อยเอามาขาย ก็เราก็เรียกว่าเราจะเอายี่ห้ออะไร
บอกให้ลูกค้าบอกให้ลูกค้าด้วยว่ามันรสชาติแบบไหน
ครับก็ถามลูกค้าด้วยเนาะ
ครับครับอันนี้ในรสชาติบริษัทเดียวกัน
ครับผมนี่นะฮะ
นี่ของเบโรโค
นี่
ของเบโรโกนี่บริษัทเดียวกัน
ครับ
เสร็จ
อันนี้ไม้แล้วนะครับโอ้โห
ครับผมนี่ร้านน้ำจิ้มนะครับ
ไม้ไม่ใหญ่ไม้เท่ากันแต่ว่า ลูกชิ้นใหญ่
ร้านน้ำจิ้มนะครับ ท่านครับ
<laughs> ลูกชิ้นใหญ่นะครับ ไม้เท่ากันนะแต่ว่าลูกชิ้นใหญ่นะครับนี่ครับ ไม้สองไม้ก็อิ่มแล้วนะฮะ
หั่นนะครับนะ แพ็คที่พักเลยครับผม50 บาท ครับรอสักครู่ครับ รอสักครู่ แจ่มจิ้ม
พี่หนึ่งโดนลุมไม่ทันแล้ว
รอพักรอสักครู่ใจเย็น ครับผมเที่ยวหัวครับเราจิ้มครับผม หั่นครับ ครับผม
ไม้ใหญ่ๆเลยนะพี่เนาะ
ครับ
น้ำจิ้มอร่อยมากเลยใช่ไหมครับโอ้โหแสดงว่าลูกค้าประจำ
ทุกคน ครับ
มาบ่อยไหมครับ
ครับ
แสดงว่า <laughs> ทุกนั้นแสดงว่าเป็นคนพะเยา นะครับ
เรียนอยู่พะเยา
เรียนอยู่พะเยาเนาะมอพะเยาใช่ไหมครับ มาทุก
เออ
ศุกร์เสาร์เลยเนาะโอ้โห
เออ
จิ้มวันอาทิตย์ด้วยค่ะ
ที่การแฟร์ตรงนั้นมันการแฟร์
งานแฟร์ไปมันที่งานแฟร์อีก
ครับผม
ไม่ได้กินเหมือนหายใจไม่ออก
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับลูกค้า นี่
พิเศษ
ลูกค้าบอกถ้าไม่ได้กินถึงก็หายใจไม่ออก หายใจไม่โล่ง
บ่มีสูตรขาย
ครับผม
ที่คิดค้นเองสมองคิดค้นเอง
คือทุกอย่าง
คิดค้นเอง
คิดค้นเองเลยนะฮะ
บ่มีในตำรา
ครับไม่มีในตำรานะครับก็เป็นประสบการณ์
ครับผม
พี่หนึ่งขายมากี่ปีแล้วนะครับที่นี่
ก็หลายสิบกว่าปีแล้วนะ
10 กว่าปีแล้วเนาะครับ
ได้ขายยากี่10 บาทเยอะบาท10 บาทใช่ป่ะ
ครับ
ก็
เริ่มขายมาตั้งแต่ไม้แล้วกี่บาทครับพี่
เรียก ไม่10 บาทราคาเท่ากันหมดราคาเดิมหมด
ก็ราคานี้เลยนะฮะ
ราคาเดิมๆ
ครับ
ให้ร้านน้ำจิ้มครับ ร้านน้ำจิ้มก็ครับ ให้หั่นก็ครับ โอเค เอาผักเชิญครับ
ครับ
10 บาทตั้ง10 บาทตั้งเดิม
ครับผม10 บาทตั้งเดิมนะเติมเรื่อยๆโอเคครับพี่หนึ่งขอบคุณมากครับวันนี้ครับผม
10 บาทตั้งเดิม ครับครับครับ
ครับผม นี่เดี๋ยวพามาดูน้ำส้มก่อนเมื่อกี้พี่เขาใจดีให้ผมมา2 ขวดนะครับร้านนี้ก็ขายน้ำส้มคั้นสดด้วยนะครับขวดละเท่าไหร่ครับพี่
ครับ ครับผม
ขวดเล็ก10 บาทแล้วก็ขวดใหญ่20ครับ
โอ้ครับผมนี่นะครับน้ำส้มคั้นสดเลยนะฮะ
เอา
อันนี้แบบผสมเนื้อส้มด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ไหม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 
ครับผม อันนี้จะแบบไม่ผสมนะฮะจะเป็นน้ำล้วนใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับ
เอาเหมือนกันเนาะ
ปริมาณ
อ๋อปริมาณอันนี้ขวด20 บาท
ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้แบบว่าเด็กบางครั้งเด็กมันกินไม่หมด
ครับ อ๋อนี่คือมี ขายแบบปลีกส่งด้วยไหมครับเบอร์โทรตามนี้เลยใช่ไหมครับอันนี้ส่งนี่คือส่งภายใน ทั่วเลยนะครับ
dealer ของ ภาคเหนือเลยครับ
ครับผมโอ้อันนี้เป็นส้มจากที่ไหนนะครับเนี่ย
จากแถว
เชียงใหม่
บ้างอะไรบ้าง
อ๋อครับครับเชียงใหม่อำเภอฝางอะไรประมาณนี้เนาะนี่ครับน้ำส้มคั้นสดนะครับ ใบอ้อยกับเรียมนะครับผมครับผมก็ฝากแวะมาอุดหนุนด้วยนะครับ นี่ครับผมเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับทุกคนถ้าใครจะโทรสั่งต่างจังหวัดคือสามารถเอาไปขายต่อได้ด้วยใช่ไหมครับครับผม
มันจะมีเรทส่งอีกต่างหากครับ
จะมีเรทส่งต่างหากนะพี่เนาะครับผมเบอร์โทรก็2เบอร์นี้เลยนะครับทุกคนนี่ฮะ ครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม นี่ครับ ก็เป็นถนนคนเดินริมกว๊านพะเยานะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หนึ่งมากๆนะครับครับผมมีอะไรจะฝากร้านกับ FC ไหมครับพี่
ขอบคุณทุกคนครับ FC ทุกคนครับ
ครับผมครับก็ขายทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะไปขายที่งานแฟร์ที่ศาลหลักเมืองนะพี่เนาะ ครับผมแล้วก็เบอร์โทรใครที่สนใจ น้ำยำเป็นขวดคนละ40 บาทก็โทรมาสั่งพี่เขาได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ